หลอนไดอารี่ ย้อนกลับไปเมื่อ30กว่าปีก่อน โกสินทร์ มีอาชีพเป็นเซลล์ขายปุ๋ยเกษตร เขาขับรถกระบะคันเก่า ตระเวนไปขายปุ๋ยให้กับเกษตรกรตามจังหวัดต่างๆซึ่งอาชีพนี้นี่เอง ที่ทำให้เขาต้องออกเดินทางอยู่บ่อยๆบางที ก็ต้องไปเสนอขายให้กับชาวนาชาวสวนที่อยู่ห่างไกลตัวเมือง วันนี้ โกสินทร์ได้เดินทางมาขายปุ๋ยที่ศาลากลางหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี กว่าจะพูดคุยกับชาวบ้านเสร็จก็เกือบจะค่ำแล้ว ทุกครั้งที่เขาเดินสายขายปุ๋ยตามชนบท โกสินทร์ก็มักจะอาศัยนอนที่วัด ใกล้กับหมู่บ้านที่ตนไปขายของ เพราะทุกพื้นที่ที่เขาต้องเดินทางไปนั้น แทบจะไม่มีโรงแรมหรือรีสอร์ทเลย เขาจึงเลือกนอนตามศาลาวัด และใช้ห้องน้ำวัดจนเป็นเรื่องปกติ สวัสดีลุงศักดิ์ เอ้าไอ้หนุ่มมาขายปุ๋ยแถวนี้อีกแล้วเหรอ ใช่ครับลุงเลยจะมาขอค้างที่ศาลาเหมือนเดิมจะได้ไหมครับ วันนี้ศาลาไม่ว่างนะสิ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเองไปพักที่บ้านข้าท้ายวัดก็ได้ ขอบคุณมากครับลุง ลุงศักดิ์เป็นมัคคทายกและสัปเหร่อ คอยดูแลวัดแห่งนี้ สินรู้จักกับลุงศักดิ์และพระที่วัดนี้ดี เพราะเขา มักจะมาขอค้างคืนที่ศาลาวัดทุกครั้งที่เดินทางมาที่อุบลราชธานี พวกเขาพูดคุยกันอยู่สักพัก ลุงศักดิ์ก็เดินนำทางสินไปที่บ้านพักท้ายวัด ระหว่างเดินทาง สินก็เหลือบไปเห็นศาลาที่ตนเคยมาพัก ปรากฏว่าที่ศาลากำลังมีพิธีงานขาวดำอยู่ งานนี้สวดมากี่คืนแล้วลุง คืนนี้คืนสุดท้ายพรุ่งนี้ก็เผาแล้ว สินถามไปตามประสา เพื่อให้มีเรื่องคุยกับลุงศักดิ์ เขาเดินตามลุงศักดิ์ไปได้สักพัก ก็เจอกับบ้านหลังเก่าๆรูปทรงคล้ายกุฏิ อยู่ไม่ห่างจากเมรุเผาศพมากนัก บรรยากาศที่นี่ดูเงียบสงบ เหมาะกับการปฏิบัติธรรม แต่ก็แฝงไปด้วยความวังเวงชอบกล คืนนี้เอ็งนอนที่นี่แหละ ถึงจะมองเห็นเมรุก็ไม่ต้องกลัวหรอก ข้าอยู่มาตั้งนานยังไม่เคยเจออะไร ส่วนห้องน้ำก็อยู่ด้านหลังโน่น นอนได้อยู่แล้วลุงสบายมาก ว่าแต่ ขอสัก10 บาทหน่อยสิ โธ่ผมไม่ลืมหรอกครับลุงอ่ะเอาไปก่อน เอ็งเตรียมที่นอนเองละกัน คืนนี้ไม่ต้องรอข้า ข้าต้องไปช่วยงานศพที่ศาลาทั้งคืน ครับครับ ทุกครั้งที่สินมาพักที่วัดแห่งนี้ ก็มักจะตอบแทนลุงศักดิ์ด้วยเงิน5 บาท10 บาท พอให้แกได้ไปกงยาดองอยู่เป็นประจำเมื่อรับเงินมาแล้ว ลุงศักดิ์ก็จุดตะเกียงเจ้าพายุให้สิน ก่อนที่แกจะเดินกลับไปทำงานต่อที่ศาลา ส่วนสิน ก็ได้เดินขึ้นไปบนบ้านพัก เขาค่อยๆเปิดประตูออก กลิ่นอับภายในห้อง ได้ลอยปะทะหน้าเขาเต็มๆแต่เขาก็คิดในใจ ว่าชายโสดอย่างลุงศักดิ์ คงจะไม่มีเวลาทำความสะอาดบ้าน เมื่อเข้ามาด้านใน สินก็เห็นว่ามีมุ้งหลังหนึ่งถูกกางไว้อยู่แล้ว เขาจึงเอามุ้งของตัวเองมากางข้างๆก่อนจะจัดเตรียมที่นอนของเขา เมื่อจัดการที่นอนเสร็จ สินก็เดินถือตะเกียงเจ้าพายุออกมาข้างนอกเพื่อที่จะไปอาบน้ำ ระหว่างที่เขาอาบน้ำอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงสวดอภิธรรมจากงานศพดังแว่วลอยมา ประกอบกับบรรยากาศที่วังเวง ทำให้เขาถึงกับขนลุกรีบโกยขันอาบน้ำก่อนจะรีบเช็ดเนื้อเช็ดตัว และกลับไปที่บ้านพัก ลุงศักดิ์กลับมาแล้วเหรอครับนึกว่าจะได้นอนคนเดียวซะแล้ว ไม่มีเสียงตอบกลับจากมุ้งข้างๆมีเพียงเสียงไอเบาๆเป็นระยะ ผมไม่กวนแล้วนะครับฝันดีลุง ลึกๆแล้วสินเองก็แอบกลัวอยู่บ้างที่ต้องมานอนใกล้เมรุ แต่ในตอนนี้เขารู้สึกอุ่นใจขึ้นมาทันที เพราะมีลุงศักดิ์มานอนเป็นเพื่อนแล้ว ก่อนจะนอน สินก็เอาสมุดจดรายชื่อและยอดสั่งซื้อปุ๋ยขึ้นมาคำนวณ ยอดสั่งซื้อของวันนี้ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ เขาทำงานไปสักพัก ก่อนจะรีตะเกียงเพื่อที่จะเข้านอนแต่หัวค่ำ เพราะพรุ่งนี้เขาต้องออกเดินทางแต่เช้าเพื่อจะไปขายปุ๋ยต่อ และรีบทำเวลาเพื่อที่จะส่งรายการไปยังโกดังที่กรุงเทพ เมื่อเข้านอนไปได้ไม่นานนัก ด้วยความเหนื่อยล้ามาทั้งวันจึงทำให้สินพลอยหลับไป กลางดึกคืนนั้น ระหว่างที่สินกำลังนอนหลับอยู่ ก็ได้มีเสียงไอ ดังเรื้อรังมาจากมุ้งข้างๆทำให้เขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ลุงเป็นอะไรไหมครับ สินเอ่ยถามออกไป แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา เสียงไอที่เขาได้ยินเมื่อครู่เองก็ได้เงียบลงไปแล้วเช่นกัน เขาไม่ได้เอ่ยถามอะไรต่อ เพราะคิดว่าลุงศักดิ์แกคงจะหลับไปแล้ว เมื่อเขาลืมตาขึ้นมา ก็เห็นว่ามีคน กำลังเดินอยู่รอบๆมุ้งของเขา ก่อนคนคนนั้น จะมานั่งยองๆอยู่ที่ปลายเท้า และจ้องมองเข้ามาในมุ้งอย่างน่าขนลุก สิ่งที่รู้สึกถึงความผิดปกติ จึงได้เอ่ยปากถามออกไป ลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์หรือเปล่าครับ ไม่มีเสียงตอบกลับมา สินหยิบเอาไม้ขีดไฟที่วางอยู่ข้างๆหมอน เพื่อที่จะจุดตะเกียงเจ้าพายุขึ้นมาอีกครั้ง เขาลุกขึ้นนั่ง และยกตะเกียงให้ส่องสว่าง ก่อนจะค่อยๆเปิดมุ้งขึ้น แสงตะเกียงที่สาดส่องไปยังใบหน้านั้น ก็ทำเอาสินถึงกับสะดุ้งโย สิ่งที่เห็นตรงหน้า คือชายที่มีรูปร่างซูบผอม เนื้อตัวเขียวซีดใบหน้าซูบโทรม กำลังฉีกยิ้มกว้างเกือบถึงใบหู เขามั่นใจแล้วว่าที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่คนแน่ๆ เขาจึงรีบมุดไปที่มุ้งของลุงศักดิ์เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ ลุงศักดิ์ลุงศักดิ์ช่วยด้วย ผีหลอก แต่เมื่อร่างที่นอนอยู่นั้นพลิกหันมา กลับไม่ใช่ลุงศักดิ์อย่างที่เขาคิด สินแหกปากร้องลั่นด้วยความตกใจ ก่อนจะเผ่นออกจากบ้านพัก และวิ่งตรงไปที่ศาลา แต่ตอนนี้ ที่ศาลา มีเพียงไฟประดับโลงศพ ไม่มีคนอยู่เลยแม้แต่คนเดียว ทำเอาเขาขนหัวลุกรีบวิ่งหน้าตั้งไปที่โบสถ์ ระหว่างทางก็มีเสียงหมาหอนดังระงมไปทั่วทั้งวัด เมื่อมาถึง เขาก็เจอลุงศักดิ์นอนกอดขวดเหล้าอยู่หน้าโบสถ์ สินเข้าไปเขย่าตัวพยายามจะปลุกลุงศักดิ์ แต่แกก็เมาจนไม่ได้สติพูดจาไม่รู้เรื่อง ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงไอ ดังมาจากทางด้านหลัง พอหันกลับไปมอง ก็เจอเข้ากับผีชายปริศนาที่ตามเขามา สิ่งที่เห็นแบบนั้น จึงรีบวิ่งไปที่กุฏิพระ ก่อนจะเคาะประตูเสียงดังสนั่น ช่วยด้วยครับ มีอะไรเหรอโยมศิลป์เอะอะโวยวายเสียงดังลั่นวัด หลวงพี่ช่วยผมด้วยผมถูกผีหลอก คืนนั้น สินได้ขอเข้าไปนอนในกุฏิกับหลวงพี่ ซึ่งท่านก็ได้แต่งุนงง และปล่อยให้สินเข้าไปนอนข้างในด้วย จนกระทั่งเช้าวันต่อมา สินก็ได้เล่าเรื่องที่เขาเจอให้กับหลวงพี่ฟัง หลวงพี่จึงได้บอกกับเขาว่า เมื่อวานตอนเย็น มีคนจะเอาศพมาขอทำพิธีที่วัด แต่ศาลายังไม่ว่างเพราะติดงานศพอีกงานอยู่ ลุงศักดิ์แกจึงต้องเอาศพนั้นไปไว้ที่บ้านของแกก่อนเพื่อรอให้ศาลาว่าง และด้วยความที่แกเป็นสัปเหร่อมานานแกจึงไม่ได้กลัวอะไร และเป็นเรื่องปกติที่แกจะต้องนอนเฝ้าศพ สิ่งที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหลุงศักดิ์เป็นอย่างมาก เขารีบตรงไปหาแกที่ศาลาก่อนจะบ่นไปชุดใหญ่ อ้าวก็เห็นว่าเอ็งไม่กลัวอะไรนี่ โถลุงแบบนี้มันก็เกินไป กะจะให้ฉันช็อกตายเลยหรือไง ผีมันทำอะไรเอ็งไม่ได้หรอก มันก็ทำได้แค่มาหลอกเท่านั้นแหละ ลุงศักดิ์ไม่ได้สำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่สินกลัวปางตายเมื่อคืน แกกลับมองเป็นเรื่องตลก คุยกันเสร็จ สินก็ให้ลุงศักดิ์ไปเก็บข้าวของของตนที่อยู่บนบ้านพักมาให้ เพราะเขาไม่กล้ากลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกแล้ว หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ สินก็ไม่กล้าขอนอนที่วัดอีกเลย เขาจะเลือกนอนในโรงแรมเล็กๆแทน แม้จะต้องเสียเงินเพิ่ม แต่มันก็ทำให้เขา ไม่ต้องพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีก ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง คืนหลอนนอนกับศพ สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ